2 วันนี้ได้ทำจูน private ให้กับโค้ชชี2คนนะครับท่านแรกนะครับมันมี sense อะไรบางอย่างที่ มันเหมือนกับว่าคราวนี้แหละ เธอจะได้อะไรที่แบบเจ๋งๆรออยู่นะซึ่งกระบวนการนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะ ก่อนหน้านั้นการจูนส่วนตัวกับผมในครั้งแรกจะเป็นการ ผมจะเคลียร์ระบบให้ก่อน คุยกันเพื่อจัดวาง เรียงอัลกอริทึมให้ใหม่ หลังจากนั้นผมมีการบ้านให้ส่ง ไปส่งการบ้านเนี่ยผมก็จะรู้สภาวะความพร้อมที่จะจูนหรือยังไม่จูนเนี่ยผมก็จะนัดอีกครั้งหนึ่งเมื่อสภาวะมันถึงพร้อมขึ้นความถี่มันได้หลังจากจูนไปเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะให้ใช้ชีวิตระยะหนึ่งแล้วผมก็จะนัดคุยกันเมื่อวานนี้จูนคุณพี่ท่านนี้ไปกระแสก็มาแบบค่อนข้างชัด คราวนี้ผมก็แบบมีความรู้สึกสองจิตสองใจอย่างหนึ่งเพราะว่า กระแสที่มาเนี่ยเกี่ยวข้องกับอดีตอันไกลโพ้นไม่ใช่ภพชาตินี้มันนานมากนะครับและเป็นเรื่องที่สำคัญมันถึงจะเป็นเรื่องที่ private ผมไม่สามารถจะพูดแบบ public ได้ดร.ไบรอัน เอไวท์ก็ทำเรื่องนี้เรียกว่าถอยจิตระลึกชาติของผมไม่ได้เป็นแนวถอยจิต ระลึกชาติทุกครั้งเป็นแนวปัจจุบันขณะแล้วก็เชื่อมโยงกับมหาปัญญา แต่ถ้าบางเคส มันจะต้องถอยไปลึกๆอันนี้มันตอบไม่ได้มันบอกไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นพอถอยไปเนี่ย 2,000 กว่าปีแต่บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องคาดเดาโค้ชชีว่าเขามีศรัทธาเขามีความเชื่อในเรื่องนี้หรือไม่ มันก็ต้องแบบยังใจกันก่อนตอนแรกก็ใช้กระบวนการแบบ แปลงสัญญาณที่ได้รับให้มันซอฟต์ลงมาหน่อยประมาณแบบว่าเป็นใช้ความคิดกับความคิดอะไรประมาณนี้แต่ระหว่างที่คุยกันไปนะครับผมก็เห็นท่าทีว่าเฮ้ยโค้ชชีเข้ากระแสได้แล้วกระแสที่ส่งมาเนี่ยเข้าไปทำการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณคราวนี้ผมก็ ไม่ใช้กระบวนการทางความคิดละ มันก็เป็นการจูนขั้น ลึกซึ้งแล้วนะฮะก็คือสื่อสารตรงๆแต่ถึงจะตรงแค่ไหนเนี่ยมันก็เป็นภาษามนุษย์ซึ่งมันก็ต้องมีการแปลงโค้ดมาอีกทีหนึ่ง แต่มันก็ได้ใจความหลักสำคัญซึ่งมันก็สอดคล้องกับความศรัทธาและความเชื่อของเธอก่อนที่จะจูนส่วนตัวกันอยู่ๆพี่เขาก็ นำสัญลักษณ์ทางความเชื่ออย่างหนึ่งมาบอกว่าเนี่ยวันนี้พกมาด้วยผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะตอนนั้นสัญญาณก็ไม่ได้มาชัดเจนเรื่องนี้ แต่พอสัญญาณมาชัดเจนเรื่องนี้ ผมก็รู้สึกว่า นั่นน่ะคือการ confirm ว่าพี่เขานำสัญลักษณ์บางอย่างติดตัวมาและสัญญาณที่มาเป็นสัญญาณเดียวกันก็เลยถ่ายทอดสัญญาณแบบตรงไปตรงมาหลังจากที่จูนแล้วก็รับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างก็มีการ confirm กันว่าให้เล่าเรื่องภาพที่เห็นในระหว่างที่ ทำกระบวนการนี้นะครับ ก็พูดถึงความรู้สึกเป็นความรู้สึกที่มันมีความวุ่นวายมีความโกลาหลมีอะไรซึ่งก็ตรงกับสภาวะที่ ผมรับรู้ ว่ามันเป็นลักษณะแบบนั้นทำนองนั้นอะไรประมาณนี้พอมาตรงกันเสร็จปุ๊บพอ confirm เสร็จปุ๊บก็เข้าไปสู่กระบวนการของการปลดล็อกบางครั้งการถอด square root ชีวิตของเราเนี่ยรากมันลึกมากแต่ผู้นั้น ที่จะไปถึงรากที่ลึกระดับเนี้ย ที่ถอยจิตไปเป็นหลายร้อยหลายพันปีเนี่ยนะครับมันมีแรงสั่นสะเทือนที่สั่งสมศรัทธาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้มแข็งมากๆแล้วความศรัทธานั้นมันถูกทำให้รู้สึกสั่นคลอนมันทำให้รู้สึกเหมือนกับไม่สบายใจแล้วมันก็ส่งผลมาโดยตลอดมันก็นำมาถึงการใช้ชีวิตในปัจจุบันก็รู้สึกใช้ชีวิตว่าอยากทำสิ่งเนี้ยที่มันดีอยากช่วยเหลือผู้คนแต่ในขณะเดียวกันมันก็รู้สึกต่อต้านสิ่งที่ทำ มันก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำเพื่อ ผู้คนเนี่ยมันไม่อบอุ่นใจ มันมีความกังวลมันมีความกลัว มันมีความรู้สึกหงุดหงิดใจอะไรอยู่นะให้เห็นรากของจิตที่มันสั่งสมมาเนี่ย มันก็เกิดความเข้าใจที่แบบมันก็โผล่เลย ซึ่งตอนที่ผมเรียนรู้เรื่องของการจูนจิตนะผมเข้าสู่กระบวนการเนี้ย ในช่วง ผ่านปีที่3ไปแล้ว ก็ได้เห็นอะไรประมาณนี้ที่ถอยไปเยอะมากแล้วก็มันสั่งสมไว้เยอะเป็นร้อยเป็นพันปีเหมือนกันมันก็ค่อยๆคลี่คลายมาแต่ถามว่าจำเป็นไหมที่มันจะต้องไปถึงอดีตชาติไม่จำเป็นฮะ แต่ถ้าจิตมันจะไปถอยไปถึงนั้นมันก็เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแนวของมหาปัญญาการจูนกับมหาปัญญา คือรู้รอบในปัจจุบันเนี้ย แต่เคสเนี้ยมันถอยไปไกลขนาดนั้นเพราะว่าพี่ท่านนี้มีพลังศรัทธา ที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบันก็ทำให้หลังจากที่ปลดล็อกไปแล้วชีวิตมัน ก็รู้นะมันก็รู้ว่าจิตมันไปติดล็อกมันไปอะไรมามันก็เกิดความรู้สึก ให้อภัยนะให้อภัยแล้วก็รู้สึกว่ามันไปต่อได้ซึ่งมันส่งผล มาถึงปัจจุบันก็เคสนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ผมก็รู้สึกว่าโอ้โห มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับผมนะ แต่ผมก็ไม่ได้แบบนำเสนอว่าเรื่องนี้มันจะต้องเป็นหัวใจหลักมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นปัจจุบันสำคัญที่สุด ปัญญาในปัจจุบันสำคัญที่สุดประมาณนี้นะฮะส่วนเคสที่2วันนี้